แม่ที่ดีนะคะ แม่แพะที่ดีนะคะ ต้องท่านี้เลยนะคะ ต้องกางขาให้ลูกกินนมนะคะ ตัวนี้เป็นแม่ของอีดาวกระจายนะคะ น่ารักมากนะคะ เวลาหอดเวลาให้นมลูกนี่ขึ้นมาปรับกลางขาถาเลยนะคะ งวดนี้สิได้ลูกแฝดนะคะ ลูกแฝด ลักษณะของแม่แพะนะคะ ที่เลี้ยงลูกดีนะคะก็สิประมาณนี้นะคะ สมมองว่า คือ การที่แม่แพะสิเลี้ยงลูกหรือบ่เลี้ยงลูกอีกอย่างนึงมันอยู่กับปัจจัยนำเด้อ กินนมบ่เขากินแม่แพะให้อะกินอาหารบ่เต็มที่นี่กะ บางเทื่อเขากินอาหารบ่อิ่มนะคะ เขากะสิแบบบ่ค่อยให้ลูกกินนมนะคะถ้าแม่อิ่มปั๊บนี่ย่างสุดนี่เนาะ ย่างสุดนี่นะคะสมสิปล่อยให้แม่นี่ลงไปกินอาหารข้างล่างนะคะ สมร่องเมืองนี่ทุกๆประมาณสัก2ชั่วโมงชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะ มา2ชั่วโมงบ่เกิน2ชั่วโมงนะคะแม่ก็สิขึ้นมาหาลูกนะคะเอานมให้กินนะคะ แป๊บนึงแล้วก็สิย่างลงไปนะคะย่างลงไปกินอาหารข้างล่างนะคะ นี่ลงไปแล้วนะคะ เข้ามา มะขามแม่ยังไม่มามะขามแม่มะขามยังไม่มา แม่มะขามยังไม่มา โอ้ลาเรื่องกระโดดใหญ่เลยนะคะ อะไรลูก อะไรคะ เรียก อิ่มยังอ่ะ อิ่มยัง เดี๋ยวน้ำกันดีๆนะคะ อันนี้บ่แม่นแฝดกันนะคะคนละแม่นะคะ ตัวหลังนี่สิตัวแรกนี่ลูกอีอ้วนนะคะ ตัวสีน้ำตาลนี่สิลูกของ แม่ของอีดาวกระจายค่ะอีน้ำตาลวังหันนะคะที่เป็นตัวที่มาให้นม อย่าบอกนะว่าลงไปกับแม่ ยะ ตัวแฝดนะคะแฝดตัวหนึ่งย่างไปกับแม่เรียบร้อยนะคะ นี่แหละค่ะ การเลี้ยงแพะแต่ละเทือนะคะ น้องสมกับพึ่งกวาดโรงเรือนแล้วเมื่อกี้นะคะเก็บกวาดโรงเรือนเสร็จเมื่อกี้นะคะ เก็บสิลงไปเคลียร์ด้านล่างนะคะ อะไรเธอ ตอนนี้กอดคอดวันที่15นะคะตอนนี้ออกวันที่15เพิ่งได้6มื้อนะคะเหมือนวันที่21นะคะได้6มื้อนะคะ อีอ้วนนี่คลอดวันที่18นะคะ ตัวนี้คลอดวันที่18นะคะ น้ำหนักไล่เลี่ยกันนะคะ น้ำหนักทอกันนั่นแหละตอนออกมากับ2 โล 4นะคะตัวนี้2 โล 4ทั้งคู่ ร่าเริง เล่นกันละเล่นกันละ ยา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  นี่ค่ะ ก็คือเด็กน้อยเล่นเล่นนะเด็กน้อยอนุบาลนะเล่นเล่น ความน่ารัก แม่หนูอยู่ข้างล่างลูก ไปเคลียร์ด้านล่างก่อนไปทำความสะอาดด้านล่างต่อก่อนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องออกไป รับเด็กนะคะเด็กอ้วนเรียนพิเศษ 5 โมงเย็นนะคะเดี๋ยวคลิปนี้น้องส้มลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะฝากกดแชร์กดไลค์นะคะ เพจแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะเราก็จะมีกลุ่มนะคะกลุ่มแพะพนมรุ้งนะคะเป็นกลุ่มเครือข่ายการเลี้ยงแพะนะคะของเรานะคะซึ่งเป็นชาวบุรีรัมย์นะคะอยากแลกเปลี่ยนนะคะกับคนในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะว่า พนม จังหวัดบุรีรัมย์ก็มีแหล่งสำหรับ ซื้อขายแพะนะคะ แหล่งที่จะให้คำปรึกษานะคะ ด้านการเลี้ยงแพะนะคะซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจณปัจจุบันนะคะเดี๋ยวคลิปนี้น้องสมลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีค่ะ